เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ภารกิจของการนำเนื้ออุฎฮิยะห์กุรบานลงมาทำภาคใต้นี้นะครับ ซึ่งด้วยเหตุที่ เนื้อทางนี้เนี่ยเมื่อใกล้ถึงเวลา อีดอิดุลอัฎฮาราคาเนื้อก็จะสูงขึ้น เรามีงบประมาณ ตัวละ สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยทำให้ได้เนื้อไม่ถึงร้อยกิโลนะครับในขณะที่เราทำในส่วนกลางเนี่ย ทางคอกสง่าหรือสง่าฟาร์มได้ อนุเคราะห์ในการทำงานเพื่อเด็กกำพร้า เรื่องกุรบาน ปีนี้เราได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลต่อตัวอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณทางสง่าฟาร์มในห้างฮานิฟและในห้างฟาริดเพนรักได้กรุณา ช่วยเหลือการทำงานเพื่อเด็กกำพร้าของเรานะฮะทำให้เราเห็นถึง การดูแล ลูกกำพร้านั้นถ้า ทุกๆภาคส่วน ภาคธุรกิจก็ดีภาคสังคมก็ดีมีส่วนร่วมในการดูแลกันเราก็จะทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น เราได้รับการอนุเคราะห์ รถลงมาจาก ร้าน Meat Lover นะฮะคุณ ดาวุฒนะฮะได้กรุณา นำรถนะฮะทีมงานลงมาเป็นรถห้องเย็นนะฮะซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เนื้อของเราสวยงาม นะฮะสดแล้วก็ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจกับการเดินทางมาในครั้งนี้ตรงไหนฮะตรงที่เด็กกำพร้าจากได้กิโลหนึ่งไม่ถึงกิโล ได้จำนวนมากถึงสามกิโลบางครอบครัวสี่กิโล นะตามจำนวนเด็กในครอบครัวนี้อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปที่ไหนกันบ้างวันนี้ผู้ร่วมรายการของผมมีอยู่นี่แหละครับทีมนี้แหละครับอยู่ด้วยกันนะปกติแล้วท่านประธานมูลที่จะลงมาด้วยกันแต่ท่านปิดภารกิจนะครับ จึงได้พวกเราจึงได้นำคณะกันลงมานะครับ เริ่มตั้งแต่นู่นเลยครับท่าแซะนะครับโรงเรียนพัฒนศาสตร์ท่าแซะอาจารย์ ครอบครัวเยนาที่นั่นนะครับอาจารย์ซอและเยนาอิหม่ามซอและเยนาได้ นำเนื้อจาก บรรดาน้องๆกำพร้าและคนยากจนที่ท่าแซะถัดจากนั้นก็ที่โรงเรียนอันมุวะฮิดีนนะครับ ที่นาเคียนจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนครศรีธรรมราชมาถึงหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่ก็จะมีที่ หลายที่ด้วยกันนะที่ ปากพยูนนะฮะพัทลุงปากพยูนเนี่ยก็จะมีทีมของอิหมัมสุกีสันสาครนะฮะอิหมัมมัสยิดอันซอริซุนนะได้กระจายเนื้อไปสู่น้องๆกำพร้าที่นั่นทั้งบิดาและก็ครอบครัวของท่านถัดมาก็จะเป็นจันฟาฮันภักดีนรเศรษฐ์ดำริศทีมงานของสิงหนครนะฮะทีมงานเด็กกำพร้าที่นี่ก็มีจำนวนมากเช่นกันในส่วนของหาดใหญ่นี้นะครับ วันนี้ผู้ร่วมรายการกับผมมีอีกสองท่านนะคุณมนตรีสมานวนิชครับท่านแรกเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ภารกิจคราวนี้นะครับเปลี่ยน โฉมหน้าของการ แจกเนื้อกรุบัน นะครับเพราะว่าทุกทีเนี่ย เราจะให้เครือข่ายในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นคน ซื้อวัว นะครับเพื่อนำมา แจกจ่ายให้กับครอบครัวเด็กกำพร้าซึ่งจำนวนซึ่งในวัวใน ภาคใต้ต้องยอมรับนะครับว่าจำนวนเนื้อที่ได้มาแต่ละตัวเนี่ยน้อยกว่ากรุงเทพ เท่าตัวหนึ่งนะฮะหรือเท่ากว่าด้วยซ้ำไป นะครับดังนั้นเป็นภารกิจที่ท่านประธานมูลที่กับผู้ที่และกรรมการทุกท่านนะฮะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กกำพร้าว่า น่าจะได้ส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ย มากขึ้น นะครับก็เลยมาปรึกษาหารือประชุมกันก็เลยเกิดภารกิจครั้งนี้ นะครับในการที่นำเนื้อ ลงมามอบให้กับเด็กกำพร้าโดยตรงเลยนะฮะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงนราธิวาสที่ตามที่คุณฤทธิ์ได้กล่าวไว้นะครับ ดังนั้นได้ความร่วมมือหลายฝ่ายทีเดียวนะคราวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอกสง่านะฮะ นะครับในห้างผลิตเปลี่ยนรักนะครับที่ได้ประสานเรื่องเอ่อรถห้องเย็นหรือแม้แต่ นะครับเจ้าของรถห้องเย็นนะครับ ได้ที่อุปการะในการนำรถมาครั้งนี้ นะครับ ถือว่าเป็นภารกิจที่ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับอันนี้แหละครับที่นำเนื้อแต่ละจังหวัด ถึงมอบให้กับเด็กกำพร้าได้ถึงสามกิโลกับสี่กิโลที่ท่านประธานโครงการกรุณชีพได้กล่าวไว้นะครับท่านภารกิจอันนี้นะฮะน่าจะ เอ่อเขาเรียกสานต่อนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเด็กกำพร้าซึ่งมีหลายคน หลังจากที่รับเนื้อแล้วโทรมาบอกว่าได้ถึงสามกิโลเทียวเหรอนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาได้มากกิโลกับกิโลครึ่ง
ครับ
นะครับตามสัดส่วนที่วัวที่รับนะครับ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ภารกิจอันนี้นะครับถือว่าเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำต่อเนื่อง
อินชาอัลลอฮ์ครับอีกท่านหนึ่งฮะมีเรื่องรายละเอียด จากปัตตานียะลานราธิวาสมีที่ไหนบ้างนะครับแล้วใครเป็น ทีมงานเครือข่ายของเรามารับนำเนื้อไปกระจายให้กับครอบครัวกำพร้าตรงนี้เป็นถือเป็น เรื่องสำคัญยิ่งเพราะเนื่องจากว่าบรรดาเครือข่ายนี่แหละครับมีบทบาทสำคัญในการนำเนื้อไปสู่แต่ละครอบครัวเพราะนั้นเขาเสียสละนะครับโดยที่ไม่มีเงินเดือนไม่ได้รับค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่เขาก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับการที่ลูกกำพร้าที่เขาดูแลอยู่นั้นได้ โอดียะหรือกุรบาน ได้ได้ทานกันอย่าง สมบูรณ์กว่าทุกๆปีคุณอายุปิ่นทองมีบทบาทสำคัญในการประสานงานแล้วก็กระจายเนื้อไปสู่น้องๆกำพร้ามีที่ใดกันบ้างอย่างไรให้คุณอายุได้แจ้งตรงนี้ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบ ชุกรต่ออัลเลาะห์นะครับที่ปีนี้ เด็กกำพร้าเราได้ รับประทานเนื้อกุรบาน กันมากกว่าทุกปีนะครับสำหรับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ ปัตตานีเนี่ยนะครับเราก็มารวมตัวกันที่ มัสยิดอัตตาอาวุนบางปูก็มีท่านอิหม่ามอับดุลอาซิซ ดือราแมนะครับแล้วก็ทีมงาน ของท่านแล้วก็ จะมีคณะทำงานจาก โคกโพนะครับคือแบมะของเรานะครับ แล้วก็กับภรรยานะครับก็ได้มา เอานำเนื้อไปกระจายให้ในเขตของอำเภอโคกโพอำเภอ หนองจิก นะครับไปถึง ชายแดน ยะลาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีผมเองก็บางส่วนก็ นำไปแจกด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ ปัตตานีนี่เราก็มีทั้ง อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองก็มีทีมงานจาก ชมรมเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชน
ครับ
ก็ได้มีส่วน นำเนื้อไปแจกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ จังหวัด <coughs> ยะลานะครับก็มี เครือข่ายแล้วนะครับทีมงานจากเบตงนะครับชมรมมุสลิมมุสลิมสัมพันธ์เบตง ก็ได้มารับเนื้อไป แจกจ่ายกันที่อำเภอเบตง
นี่คุณซอบวานและทีมงาน
ซับวานมณีวันไอ้ซับวาน แปนแนะแล้วก็ท่านหรือหลายหรือหลายท่านนะครับ
แต่แนะ ครับ ครับ
มารับกันแล้วก็มีคุณไอชอนะครับ บือราเฮงซึ่ง อยู่ที่อำเภอรามัน
อืม
ก็ได้มารับเนื้อไปแจกจ่ายที่อำเภอรามัน บ้านบาลออะไรพวกนี้นะครับทางด้านนู้นแล้วก็ในเมือง ในเมืองจังหวัดยะลา แล้วก็มีท่านจาร์ฟุตกรสแลแม
สตาร์ท ครับครับ
ที่บ้านป่าหวังบันดังสตาก็ไปทางอำเภอบันดังสตา อำเภอทานโต
อืมครับ
อำเภอ กงปีนัง
อืม
นะครับทางด้านนู้นยะหา
อืมครับ
ส่วน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปนู่นเลยครับอำเภอจังหวัดนราธิวาส
อืมครับ
จังหวัดจังหวัดนราธิวาสก็มีท่านผอสมพรสุมาลี
ครับ
นะครับนำคณะ เป็นหัวหน้าเครือข่ายเรานะครับ มีท่าน อุสตาดอัสฮาไอซอฮาดไทยสนิทนะครับ
สาไทย
ครับ
มีท่านอิหม่ามมุฮัมมัดสันหมาน
อืมครับ
แห่งยี่งอนะ
พอสมพรสุมาลี
แล้วก็ ท่านผอ.ฟิกรียีละ
กรี
นะครับก็ทางด้านนู่น อะไรนะฮะ สมัยพดี
แบบปาดีใช่
ทางด้านนู่นครับ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยนะครับแล้วก็มี มูฮัมหมัดตอยิบ นิมะซานะครับในอำเภอจ่ายร้อง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ท่าน อิหมัม แห่งมัสยิดตารามนะ
อ่าที่แวง
อ่า
ที่คือ ท่าน
อุสมาน
อุสมานนาปี
ครับ
นะครับแล้วก็แบมโอ้อีกหลายท่านครับแบมแมมะซุงที่สุขิริน
เยอะเลยฮะครับ
ครับ
นะครับก็นำเนื้อไปแจกจ่ายกันอินชาอัลลอฮ์นะครับ ยังบางบางส่วนก็ อันไหนที่เก็บตกที่อยู่นอกเครือข่ายเราก็จะพยายาม
ครับ
นำไปให้ภายหลังอีกฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับนี่เป็นพื้นที่ทั้งสามจังหวัดนะรวมทั้ง
เนี่ยฮะ
หาดใหญ่นะครับด้านนู้นด้วยเป็นความดีที่ท่านพี่น้องได้มีส่วนร่วมในการทำกุรบาน ท่านได้มอบหมายให้มูลนิธิศรัทธาชนได้ดำเนินการกุรบานของท่านแล้วเราก็ทำตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ ได้รับมอบหมายนะครับนำเนื้อ ปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราเห็นถึงความอิ่มเอิบใจนะอิ่มเอมใจของน้องๆกำพร้าหญิงม่าย เครือข่ายที่เขาทำงาน หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมานาน <laughs> ตอนนำกุรบานไปก็เหน็ดเหนื่อยกันอีกนะเพราะเนื่องจากว่าเรามาถึงเนี่ยใกล้มืดแล้วนะห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นเนี่ย
ทำเวลาน่าดู
ก็เร่งเร่งรีบทำเวลากันต้องขอขอบคุณนะบรรดา ทีมงานเครือข่ายของพวกเราได้ได้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะครับ แต่ว่าผมเห็นแต่ละ ใบหน้าของแต่ละท่านเนี่ยมีความสุขอาจารย์ซอฮาร์ดผอ.
ครับถึงจะ รอรอเรานานนะแต่ละคน
ครับท่านผอ.สมพรนี่ก็มีผู้คุมไปด้วยนะ
อ่า
นะมีมี
พี่ภรรยา
กำลังใจไปนะไม่ใช่ผู้คุมนะเป็นกำลังใจนะฮะนำเนื้อไปช่วยกันส่ง
ซับเหงื่อนะ
ครับ
ภาชนะซับเหงื่อ
คุณมนตรี
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหมเชิญฮะ
ผม คือจำคำพูดของเครือข่าย ท่านได้เลยว่าเราให้ทั้งถุงเลยเหรอ
อืมครับ
ถุงใหญ่ให้ทั้งถุงแบ่งไม้บอกไม่ต้องเลยให้ให้เด็กกำพร้าเขา
อัลฮัมดุลิลละห์
ทั้งถุงเลย
ครับ
เพราะรู้สึกมันใหญ่เกินนี่ไง
นะครับ ใหญ่ยังก็ยังเยอะเยอะ
ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้น้อยเราเราเห็นถึงการปรับเพื่อให้เกิด เด็กกำพร้าเนี่ยเป็นศูนย์กลางได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะอันนี้ก็เป็น อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ตักเดรอัลลอฮ์กำหนดให้พวกเราได้ ใช้ความคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ หนูน้องๆกำพร้าและหญิงม่าย ได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นอินชาอัลลอฮ์นะท่านพี่น้องครับปีหน้าเนี่ยเราจะได้ นำเนื้อกุรบานนะฮะจะปรับดูว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดเราก็ขยับมาเรื่อยๆตาม ด้วยเหตุและผลแล้วก็ด้วย ความเป็นจริงที่เราสามารถขยับขึ้นมา อินชาอัลลอฮ์นะฮะอยากจะได้มีโอกาสเชิญชวนนะฮะคุณมนตรีปีหน้าเราจะกลับมาทำกุรบานกันใหม่ปีนี้เนี่ยก็ขอแจ้งยอดให้พี่น้องได้รับเรามูลที่ศรัทธาชนเราได้วัวทั้งหมดแปดสิบห้าตัว
ครับ
แพะแกะเนี่ยสี่สิบเจ็ด ห้าสิบตัวประมาณห้าสิบตัวนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ได้กรุณาทำส่วนเพื่อนำเนื้อกุรบานเนื้อก้อนโตมาสู่น้องๆกำพร้ากันเชิญคุณมนตรีฮะ
ครับสำหรับแพะนี่นะฮะดีใจกับ
อืม
พี่น้องที่เป็นผู้ลี้ภัย
อืม
นะครับซึ่งคุณรหมัดนะฮะและก็ทีมงานได้นำไปให้นะฮะเมื่อตั้งแต่วันตัชรีที่สองแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งก็มารับกันที่ลาดพร้าวร้อยสิบสี่นะครับนอกเหนือจากที่กุรบันนะฮะที่เราใส่ห้องเย็นนะฮะมุ่งตรงมาสู่จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถึงแม้ว่าเราจะได้วัวไม่ไม่ถึงร้อยตัวตามที่ตั้งเป้าหมายนะฮะแต่ ทางคอกเพียรรักนะครับได้ดูแลวัวให้เราถึงได้ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบโลทีเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบโลเศษด้วยซ้ำไป นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้องครับ ปีหน้าอยากให้พี่น้องเอ่อเรียกร่วมมือกันช่วยกันนะครับส่วนหนึ่งนะฮะท่านได้ได้รับประทานอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งเรามาแบ่งสรรกันให้กับพี่น้องเรานะครับตามที่พี่น้องเอ่อเด็กกำพร้านะฮะตั้งแต่ภาคใต้ทั้งภาคแล้วก็ภาคเหนือภาคอีสาน นะครับเหล่านี้นะครับเขาจะได้ยิ้มได้นะครับในวันดีๆคือวันอีดและวันตัชรีกนะครับเหมือนกับที่เราได้พบเห็น พี่น้องที่ในการลงมาครั้งนี้นะครับ
ครับคุณอายุบเชิญฮะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องมีอะไรขัดตกบกพร่องนะฮะสำหรับ ในการ เป็นครั้งแรกในการที่นำกุรบานมาถึงพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ขอมาทีมงานนะครับอะไรที่แต่ทุกคนก็เข้าใจนะเพราะว่าอันเนี้ยเราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าปีต่อไปเราก็พยายามพัฒนาให้ดีมากขึ้นปีนี้ทุกคนก็ก็ทำดีแล้วแล้วนะ
ครับ
ครับ
ที่เรามาถึงนะก็ฝากพี่น้องนะครับปีหน้าปีต่อไปอย่าลืมทำกุรบานกับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าอีกเหมือนเช่นเคย ชักชวนพี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับ ปีหน้ายังไงก็อย่าให้ต่ำกว่าร้อยตัว
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณทุกๆท่านปีนี้เราได้กระจายส่วนกุรบานไปทางภาคเหนือภาคอีสาน ทางภาคตะวันออกภาคกลางนะฮะกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมทั้งภาคใต้เกือบทุกจังหวัดอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการเสียสละได้ ให้เนื้อก้อนโตแก่ลูกกำพร้าขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านได้ใกล้ชิดต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับผู้ที่เสียสละทำกุรบานและตั้งใจ อย่างแน่วแน่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับก็คือความดีที่เขามอบเนื้อก้อนโตเหล่านี้ให้กับน้องๆกำพร้าที่พวกเราดูแลกันอยู่ ปีหน้ามาร่วมกันดูแลลูกกำพร้ากันใหม่นะทั้งคนยากจนและลูกกำพร้าอินชาอัลลอฮ์หวังในความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวแล้วได้รับความดีอัลลอฮ์ทรงตอบรับกันมาใน ในอีดอัฎฮานี้นะขอพระองค์ทรงให้ท่านได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย